ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป beach ค่ะ ก็คือหาดไม้ขาวนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้เห็นกันนะคะว่าบรรยากาศในช่วงตอนประมาณ4โมง5โมง6โมงเป็นยังไงนะคะ ช่วงที่มี sunset แล้วก็ถ่ายบรรยากาศในหาดไม้ขาวให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะพี่ๆคะ
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะพลอยก็เรียกรถตุกๆนะคะ หรือว่ารถซาเล้งนะคะมารับค่ะ พอดีว่าพลอยเนี่ยแลก contact กับพี่เขาค่ะ ก็คือขอเบอร์พี่เขาไว้ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็ไม่มีรถเลยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นขอเบอร์พี่เขาไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวโทรให้พี่เขามารับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ โอ้โห ยามเย็นนะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู sunset ช่วงตอนเย็นนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบรรยากาศดีไหมนะคะ ก็มาพูดเมาส์มอยกันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไปเนาะค่ะเนาะอ่ะไปค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวยังไงจะพาชมบรรยากาศในระหว่างทางนะคะ ว่าเวลาตอนที่เรานั่งรถไปแล้วเนี่ย <laughs> มันเป็นยังไงนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะพี่เขามารับแล้วค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้ก็คือพี่ที่พลอยแลก contact ไว้นะคะ ก็คือให้พี่เขามารับไปส่งกันที่ beach นะคะ แล้วก็ไปเจอเพื่อนสามีที่ตรงนู้นเลยค่ะพี่ๆค่ะ ตรงที่หน้าหาดนั่นแหละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยรู้สึกว่าพลอยจะไปนั่งหาดคนเดียวนะพี่ๆ เพราะว่าสามีจะไปว่ายน้ำกับเพื่อนค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเดี๋ยวพลอยจะไปดูบรรยากาศที่หาด sunset คนเดียวดีกว่านะคะ เพราะว่าบางทีการที่เราอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยบางทีเราก็ต้องให้เวลากันและกันบ้างนะคะ เหมือนแบบพลอยก็ต้องมีเวลาส่วนตัวของพลอย ส่วนสามีก็ต้องมีเวลาส่วนตัวของสามีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เออดีอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้เราอยู่กันที่หาดไม้ขาวค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างพี่ๆค่ะ บรรยากาศดีเนาะ ณขณะตอนนี้นะคะพลอยก็มาเดินอยู่ที่ beach คนเดียวค่ะ ก็คือสามีไปว่ายน้ำกับเพื่อนแล้วเราก็เลยมาคนเดียวค่ะ
ตอนนี้นะคะพลอยอยู่ที่หาดไม้ขาวค่ะ ก็คือมาหาเพื่อนสามีนะคะ ก็เลยได้มากันที่นี่นะคะพี่ๆค่ะ หาดไม้ขาวเป็นสถานที่พลอยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สงบแล้วก็ไม่วุ่นวายแล้วก็น้ำแบบ น้ำมันดีมากอะทุกคนค่ะ พี่ๆรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการได้ชาร์จแบตจริงๆอะค่ะ ดีมากๆเลย ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5โมงนิดๆแล้วนะคะ บรรยากาศดีสุดๆไปเลยนะคะ มันดีมากดูสิคะ ข้างหลังพลอยนะคะ
ในขณะนี้นะคะพลอยก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันแบบเป็นการพักผ่อนจริงๆอ่ะหลังจากที่เราเหนื่อยกับอะไรมาก็ตามแต่นะคะ whatever เนาะทำงานมาเหนื่อยได้มาเจออะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าแฮปปี้สุดๆไปเลยค่ะบรรยากาศดีมากๆตอนนี้ก็ได้แบบนั่งคนเดียวก็คือเดินชายหาดคนเดียวค่ะส่วนสามีก็ไปว่ายน้ำกับเพื่อนนะคะก็คือจริงๆอ่ะพอจะต้องไปอยากไปว่ายน้ำอยู่เหมือนกันแต่ว่าเอ้าคิดไปคิดมาเฮ้ยเราเห็นแบบมันกำลังจะแบบ sunset เราก็เลยอาแยกกันนะคะไม่ไปดีกว่าไม่งั้นไม่ไปว่ายน้ำนะคะเพราะว่าความตั้งใจของเราตั้งแต่แรกเนี่ยจะมาดู sunset อยู่แล้วนะคะก็เลยจะนี่แหละค่ะได้เก็บบรรยากาศสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะว่าจริงๆตรงที่พลอยอยู่อ่ะมันไม่ได้แย่เลยนะคะมันก็สวยๆกับหาดลับหาดต่างๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญมันอยู่ใกล้สนามบินด้วยนะคะ15นาทีเองค่ะดีมากๆเลยเป็นการฮีลใจสุดๆไปเลยค่ะ
ต้องมากนะคะที่มา อยู่ที่หาดนี้เพราะว่ามันเงียบสงบและที่สำคัญมันไม่ต้องแบบ เจออะไรที่มันวุ่นวายด้วยบางทีเราพักเหนื่อยมาเราก็พอเราได้มาเจออย่างนี้มันก็เหมือนเป็นการชาร์จแบตให้ตัวเองไม่ว่าจะ เจอเรื่องอะไรมาก็ตามแต่ นะคะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีอยู่นะ มันไม่วุ่นวายอ่ะ มันไม่มีอะไรที่ มันเหมือนเป็นการฮีลใจเราจริงๆอะค่ะพี่ เหมือนเป็นการแบบชาร์จแบตให้ตัวเองแบบสุดๆเลยอะ
ที่สำคัญนะคะวิดีโอที่พลอยถ่ายเนี่ยไม่มีฟิลเตอร์เลยค่ะเป็นภาพจริงๆที่มันสวยมากเหมือนจะหลุดออกมาจาก Pinterest ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะสวยมาก
ตอนนี้นะคะพลอยเดินออกมาเล่นคนเดียวนะคะพอดีว่า สามีนะคะว่ายน้ำกับเพื่อนอยู่ค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากออกมาหน้าหาดจังเลยก็เลยเดินออกมาคนเดียวนะคะโดยที่ กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ มันดีมากเลยค่ะพี่ๆค่ะ สามีก็ว่ายน้ำอยู่ในโรงแรมนะคะกับเพื่อนส่วนเราก็ออกมานั่งรับลมชมวิวแบบนี้นะคะ แล้วก็ หาดไม้ขาวเนี่ยมันจะเป็นจุดที่แบบจุด point ที่แบบว่า เครื่องบินนะคะลงจอดตรงนู้นค่ะตรงนู้นจะเป็นสนามบินนู่นนะคะตรงคนเยอะๆฝั่งนู้นนะคะจะเป็นสนามบินแล้วเวลาเครื่องบินเขาลงจอดอะนะคะจากเครื่องจะ landing อะค่ะมันก็จะ ใกล้ชิดมากๆเลยคือแบบ มันดีมากอะพี่
สวยค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องบินลงนะคะ นั่งดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นคนเดียวแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันเนาะ มันเป็น คือเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนการได้ชาร์จแบตให้ตัวเองอะ เหมือนการ reset บางอย่างให้ตัวเองนะคะ อย่างเช่นพลอยเหนื่อยจากงาน เหนื่อยจากอะไรก็ตามแต่ พอได้มานั่งแบบ manifest ตัวเอง แล้วก็ reset ตัวเองอะ มันก็แบบสวยมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เข้าใจคำว่าเรามานั่งดูทำไมพระอาทิตย์ตกดิน วันนี้เข้าใจแล้วค่ะ การที่ได้เห็นแบบพระอาทิตย์มันค่อยๆล่วงลับไปกับสายตาของเราอ่ะ มันมีความรู้สึกยังไงนะคะ มันดีมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะพลอยก็ต้องขอบคุณพี่ๆค่ะ แล้วก็ลาไปด้วยบรรยากาศดีๆ รูปภาพสวยๆที่พลอยเก็บมาฝากพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมช่อง PloyJay Story และให้กำลังใจเราเสมอมาค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ